สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือนสามปีเถาะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง สามารถติดตามช่องเพื่อฟังคำทำนาย ถ้าต้องการสนับสนุนช่องทำได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมล่างขวา หรือสมัครสมาชิกที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาวิชานี้ สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ จะแถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตา พร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือนสามปีเถาะ จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ เป็นคนที่รักการทำมาหากิน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี พลิกสถานการณ์เก่ง จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของความรัก คู่ครองจะอยู่กันแบบญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป สุขภาพแข็งแรง เรื่องของอาหารการกิน จะถูกกลั่นกรองออกมาได้เป็นอย่างดี กินในสิ่งที่สมควรกิน ทรัพย์ได้มาจากการจัดฉากสร้างภาพ โฆษณาชวนเชื่อ ได้มาจากการชิงไหวชิงพริบ หรือได้มาจากมีโอกาสดีๆมาให้ฉวย หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง เก็บเงินไม่อยู่ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้ คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สี่ช่วงครับ เริ่มต้นจากอายุ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุ อันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ ห้าถึงหก ขวบ เก้าถึงสิบ ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สามสิบห้าถึงสามสิบหก ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสาม แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหกมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ